เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูต่อกับโครงการคนละครึ่ง พลัส กันหน่อยค่ะ หลังจากที่ได้มีการใช้กันมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
รวมเกือบอาทิตย์สองอาทิตย์กันแล้ว เดี๋ยวไปดูประเด็นนี้กันหน่อยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของทางสคบค่ะ เขาเดินหน้าจัดการร้านค้าที่ฝ่าฝืนในโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ อย่างเฉียบขาด หลังมียอดร้องเรียนผ่านสคบพุ่งถึง หกสิบหก เรื่องทั่วประเทศในช่วง สิบสี่ วันแรกของโครงการ โดยย้ำค่ะว่าประชาชนต้องไม่ถูกเอาเปรียบโดยเด็ดขาดไปดูเรื่องนี้กันค่ะ ในประเด็นนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสันติปิยทัศน์ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยข้อมูลจากการรับเรื่องร้องเรียนของประชาชน เกี่ยวกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส โดยสำนักงานคณะการ กรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ พบว่ามีร้านค้าบางแห่งใช้สิทธิ์ผิดเงื่อนไขในโครงการเพื่อหวังประโยชน์ส่วนตัวซึ่งในส่วนนี้ขัดกับเจตนารมณ์ของมาตรการรัฐที่มุ่งช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง โดยทางสคบเองก็ได้มีการประสานความร่วมมือไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังค่ะ รวมถึงกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ ให้ดำเนินการทางกฎหมายกับร้านค้าที่ทำผิดเงื่อนไขของโครงการ เพื่อปกป้องสิทธิของผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากการรวบรวมข้อมูลนะคะ เรื่องร้องเรียนผ่าน สิบ คู่สายสคบค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา พบการร้องเรียนค่ะ รวมถึง หกสิบหก เรื่องด้วยกัน โดยประเด็นที่ได้รับการร้องเรียนอันดับหนึ่งสูงสุดเลย ก็คือร้านค้ามีการปรับขึ้นราคาสินค้า หลังจากเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบเก้า เรื่องส่วนรองลงมาค่ะ คือร้านค้าเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากราคาสินค้าจำนวน หก เรื่อง ต่อมาก็คือร้านค้าติดป้ายหรือว่าแจ้งเข้าร่วมโครงการ แต่เมื่อผู้บริโภคสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินกลับพบว่าไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะจำนวน ห้า เรื่อง แล้วก็มีร้านค้าคิดค่าธรรมเนียมจากการชำระเงินผ่านโครงการจำนวน ห้า เรื่อง และร้านค้าจำหน่ายสินค้าต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่สุราเบียร์จำนวน สี่ เรื่อง และก็ยังมีปัญหาทั้งหมดนี้นะคะ สะท้อนถึงปัญหาความไม่โปร่งใสของร้านค้า ซึ่งบางส่วนที่เขาร่วมโครงการ ซึ่งทำให้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในการใช้สิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องของการร้องเรียนนะคะโครงการคนละครึ่งพลัสที่พุ่งสูงถึง หกสิบหก เรื่องทั่วประเทศ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการที่จะกำกับดูแลเชิงรุก และก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อที่จะรักษาความเชื่อมั่นของประชาชนต่อมาตรการรัฐในระยะยาว ดังนั้นรัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงาน เพื่อที่จะดูแลร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ให้ดำเนินการอย่างถูกต้องโปร่งใสและก็ไม่เอาเปรียบประชาชน โดยสคบก็จะช่วยดูแลเรื่องของสิทธิ์ แล้วก็เรื่องของประชาชนในการใช้จ่าย เพื่อที่จะไม่ให้ถูกหลอกรวมทั้งคำแนะนำในการที่จะ แนะนำร้านค้าให้ทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่โกงราคา ไม่โฆษณาเกินจริง หรือว่าให้บริการเป็นไปตามที่ระบุไว้ยังไง ก็คือให้บริการแบบนั้น แล้วก็ไม่ปรับขึ้นราคา สมมุติว่าอาจจะเป็นราคาของน้ำปลานี่ขวดละสองบาท ก็ถ้ามีคนละครึ่งพลัสปรับไปห้าบาทนี้ก็ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ถูกตรงนี้เองนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่กำลังดูอยู่นะคะ หรือว่าไปร้านค้าไปซื้อของเนี่ย หากพบการเอาเปรียบหรือว่าฝ่าฝืนเงื่อนไขจะมีการตรวจสอบนะคะ และดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่ง พลัส อย่างมั่นใจ ปลอดภัยจากการถูกโกง พร้อมทั้งได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง สะท้อนแนวทางการทำงานที่รวดเร็วเป็นธรรมเท่าเทียมและก็ทั่วถึงนั่นเองค่ะประเด็นนี้จริงๆไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการที่จะใช้โครงการคนละครึ่ง พลัส ร้านค้าเองก็ต้องให้สิทธิ์กับผู้บริโภคด้วยในการใช้ในส่วนของคนละครึ่ง พลัส เพราะว่าเราก็โครงการนี้มันทำมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ซื้อนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่าย แล้วก็แบ่งเบาภาระในการที่จะเป็นค่าครองชีพนะคะเคยไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเหมือนกันร้านหนึ่งปกติแล้วเคยไปซื้อที่
อืม ค่ะ
สี่สิบห้า บาท แต่พอเข้าร่วมโครงการเนี่ย
อ่า
พอเราจะไปพลัดเนี่ย เราจะไปสแกนจ่ายผ่านเป๋าตังเนี่ย เขาบอกว่าปรับขึ้นเป็น
ค่ะ
หกสิบห้า บาท
อ้าว
แต่เงินมันอยู่ในมือถือของเราค่ะ เราไม่ต้องซื้อเขาก็ได้ไปซื้อร้านอื่นนะคะ
ถูกต้องอืม
ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยกันเพื่อที่จะไม่ให้มีร้านค้าในแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ